สดีค่ะนักเรียนทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การเรียนออนไลน์นะคะ วันนี้มาในหัวข้อความสมดุล ภาษาอังกฤษก็คือ balance นะคะ เดี๋ยวเราไปดูจุดประสงค์กันเลยดีกว่านะคะ สำหรับจุดประสงค์การเรียนรู้นะคะ1เลยเด็กๆจะต้องระบุปัญหาการจัดความสมดุลในองค์ประกอบภาพได้นะคะ 2 สร้างสรรค์ผลงานทัศนศิลป์ด้วยหลักการจัดวางภาพให้เกิดความสมดุล และ 3 สร้างสรรค์ผลงานทัศนศิลป์ด้วยหลักการจัดวางภาพให้เกิดความสมดุลค่ะ เด็กๆเคยสังเกตไหมคะว่าความสมดุลเนี่ยคืออะไรนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูภาพภาพนี้กันเลยนะคะ ว่าภาพภาพนี้เนี่ยมีความสมดุลหรือไม่ค่ะ เด็กๆลองช่วยกันวิเคราะห์กับคุณครูดูนะคะว่ามันจะมีภูเขา2ลูกดวงอาทิตย์1ลูกนะคะ แล้วก็แม่น้ำนะคะ แล้วก็ต้นกระบองเพชรนะคะ1ต้นโผล่ขึ้นมาเด็กๆคิดว่าภาพนี้มันสมดุลกันไหมคะ ถ้ายังมองภาพภาพนี้ไม่ออกเดี๋ยวเราจะไปเรียนเกี่ยวกับเรื่องของความสมดุลกันค่ะ ค่ะสำหรับความหมายของความสมดุลนะคะ ความสมดุลเรียกอีกอย่างหนึ่งก็คือดุลยภาพ ภาษาอังกฤษคือ balance นะคะ มันก็คือน้ำหนักที่เท่ากันขององค์ประกอบ ไม่เอนไปข้างหนึ่งหรือไม่เอียงไปข้างหนึ่งในทางศิลปะ เราจะนำมาสร้างงานให้กลมกลืนพอเหมาะพอดีของส่วนต่างๆนะคะ ดังนั้นการจัดวางองค์ประกอบภาพต่างๆ จะต้องจัดให้ลงตัวในงานศิลปะนะคะ ทุกสิ่งจะต้องไม่ล้มหรือไม่เอียงไปด้านใดด้านหนึ่ง สรุปเลยก็คือจะต้องทำงานทั้งสองด้านให้มีขนาดเท่าเท่ากันนะคะ ค่ะเรามาดูคือความสมดุลเนี่ยมันไม่ได้สมดุลแค่เท่ากันอย่างเดียว มันมีทั้งสมดุลแบบสมมาตรและก็สมดุลแบบอสมมาตรนะคะ สมดุลแบบสมมาตรคือซ้ายขวาเหมือนกันเลยนะคะ ถ้าเด็กๆสังเกตดูภาพภาพนี้นะคะ ภาพภาพนี้เป็นสถานที่หนึ่งนะคะ ที่กษัตริย์องค์หนึ่งนะคะ ต้องการที่จะแสดงความรักต่อผู้หญิงอันเป็นที่รักของตนก็เลยสร้างปราสาทอันนี้ขึ้นมาหรือที่เราเรียกกันว่าทัชมาฮาลนะคะ อันนี้ก็เป็นการวางรูปภาพทั้งสองข้างเท่ากัน ถ้าเด็กๆสังเกตลองใช้บรรทัดขีดเส้นกลางนะคะ หรือเส้นแกนเนี่ยแบ่งดูตรงกลางเลย เด็กๆจะเห็นว่าด้านซ้ายและด้านขวาเหมือนกันหมดเลยนะคะ ดังนั้นอันนี้ภาพภาพนี้เป็นงานที่เรามองแล้วเราเรียกว่าความสมดุลแบบสมมาตรค่ะ ต่อมาความสมดุลแบบอสมมาตรอสมมาตรคืออะไรคือความสมดุลแบบซ้ายกับขวาไม่เหมือนกัน เด็กๆดูภาพภาพนี้จะแตกต่างจากทัชมาฮาลเลยนะคะทัชมาฮาลซ้ายและขวาเหมือนกัน แต่ภาพผู้หญิงภาพนี้มีมืออยู่ข้างเดียว อีกข้างหนึ่งไม่มีมือนะคะ ดังนั้นภาพภาพนี้ก็ค่อนข้างที่จะชัดเจนในเรื่องของความสมดุลนะคะ ที่ไม่เท่ากันซ้ายและขวา แต่เป็นงานศิลปะได้ไหมเป็นได้ เพราะเขาใช้องค์ประกอบภาพนะคะ มาจัดวางให้มีความสมดุลกันด้วยน้ำหนักขององค์ประกอบนะคะ โอเค ต่อมาเรามาดูค่ะ ภาพใดสมดุลแบบสมมาตรนะคะ อันนี้คุณครูเฉลยมาให้แล้วนะคะ ภาพที่สมมาตรที่สุดก็คือภาพตรงกลางนะคะ เป็นภาพลายไทย น่าจะเป็นภาพที่เมื่อแบ่งครึ่งแล้วซ้ายและขวาเท่ากันเลยนะคะ ส่วนภาพทางด้านซ้ายที่เป็นหญิงสาวกับภาพทางด้านขวาที่เป็นสีโทนร้อนกับโทนเย็นมาอยู่ด้วยกัน อันนี้ไม่สมมาตรกันเลยนะคะ ต่อมาภาพใดสมดุลแบบอสมมาตร อันนี้เห็นชัดเจนเลยนะคะ ภาพที่เป็นลายไทยวงกลมนะคะ อันนี้ผ่าครึ่งแบ่งกันแล้วเป็นสมมาตรแน่นอนนะคะ ส่วนภาพนี้นะคะ ภาพที่เป็นเหมือนลายดอกไม้ตรงกลางเนี่ย อันนี้ผ่าครึ่งออกมาก็สมมาตร แต่ภาพที่ไม่อะเป็นภาพอสมมาตรก็คือภาพอะไรคะ ถ้าเราลองแบ่งครึ่งจีวรนะคะ ก็จะมีฝั่งเดียวนะคะ ก็จะเห็นในส่วนของเนื้อของผิว ก็คือแบ่งกันแล้วไม่สมมาตรนั่นเอง จบไปเรียบร้อยค่ะสำหรับเรื่องความสมดุลเป็นอย่างไรกันบ้างคะ พอจะเข้าใจกันไหมคะ ถ้าเด็กๆพอจะเข้าใจแล้วนะคะสำหรับงานของเราวันนี้ก็คือให้เด็กๆนะคะทำใบงานองค์ประกอบศิลป์เรื่องความสมดุล ถ้าเด็กๆเห็นภาพภาพนี้แล้วเป็นภาพปราสาทที่ลอยอยู่บนก้อนเมฆนะคะ เด็กๆลองเอาไม้บรรทัดค่ะ แบ่งครึ่งภาพภาพนี้ลงมานะคะ ลากจากด้านบนลากลงมาเลย เด็กๆลองดูซิว่าภาพนี้มันสมดุลกันไหมนะคะ ซึ่งคุณครูทำมาเนี่ยเป็นภาพที่สมดุลเรียบร้อยแล้วให้เด็กๆนะคะ เขียนความหมายของภาพภาพนี้ลงไปที่ด้านล่างของปราสาทนี้ได้เลยนะคะ